ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นนลิน
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน สามห้า ชุด สาม ตัว สี่แปดเก้า เจาะ สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด และ ห้าเก้า ชุด สาม ตัว แปดเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นนลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ